เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ท่านนายกสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง นายกเทศมนตรีตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้พาคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ที่ปรึกษา และเจ้าหน้าที่ เข้าศึกษาดูงาน ณ เทศบาลเมืองแม่เหียะ การเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้ ท่านนายกสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง ต้องการนำแนวทางการพัฒนาของเทศบาลเมืองแม่เหียะ มาปรับใช้ในการพัฒนาเทศบาลตำบลพนมทวน เพื่อให้มีการบริการพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทวนที่สะดวกรวดเร็วและทันสมัย
ปัจจุบันนี้เราพูดถึงเมืองแม่เหียะก็ได้เป็น
ที่เรียกว่า Smart City หรือ
เมืองหนึ่งที่เป็นเมืองโดยสมบูรณ์เกือบจะสมบูรณ์
เมืองอัจฉริยะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นพื้นที่ที่ติดกับเทศบาลนคร เรามีแหล่งท่องเที่ยว เรามีสนามบิน ดังนั้นบริบทที่มันเป็นสังคมชนบทเดิม กลายเป็นสังคมที่นะครับมีหมู่บ้านจัดสรรมีพี่น้องประชาชนที่หลากหลายเข้ามาอยู่ในเมืองเรา ดังนั้นในส่วนของเทศบาลเมืองแม่เหียะเองเราก็ต้องตระหนักในเรื่องของการบริการสาธารณะเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนบริบทองค์กรของตัวเอง จากองค์กรที่ต้องตั้งรับต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริการสาธารณะ ในปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้การใช้เทคโนโลยีคือการใช้สมาร์ทโฟนน่ะมันเป็นหนึ่งในชีวิตของประชาชนอยู่แล้ว เราจึงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการในการทำให้ประชาชนได้รับการบริการและก็มีความสุขมากขึ้นครับผม
หลังจากได้รับชม วี ที อาร์ จบแล้ว คุณอังคณา ปริยศิริ รองปลัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ได้เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ของระบบ Smart City ที่ทางเทศบาลเมืองแม่เหียะได้พัฒนาขึ้นและกำลังใช้ภายในองค์กร
เรามีการใช้สารบัญอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หน้าตาเหมือนบนหน้าจอที่ขึ้นเลยนะคะ เอาโจทย์เดียวกันค่ะ สมมุติท่านปลัดบอกว่าอยากจะหาหนังสือสักฉบับหนึ่ง เราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ เข้ามาที่แพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ เข้ามาที่เมนูค้นหนังสือค่ะ ค้นหาหนังสือ กดค้นหนังสือปุ๊บ เจอ อ่าใส่ keyword ที่พอจำได้ คำที่เราพอจำได้นะคะ สมมุติเราใส่คำว่าพระนมทวนอ่าเรากดค้นหาค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่ามีหนังสือหนึ่งฉบับส่งมาให้เรานะคะ เราลองดูซิ หนังสือฉบับนี้ส่งมาเมื่อ แปด วันที่แล้วอ่าเจอแล้ว เราใช้เวลาเท่าไหร่คะ ไม่ทันยกนาฬิกาดูเสียด้วย ไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ แป๊บเดียว สองสาม วินาทีเจอหนังสือเลยนี่คือการสืบค้นค่ะ วิธีการสืบค้นนะคะ ใช้จากโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ ในรุ่นสมาร์ทโฟนนะคะ รุ่นอาม่าไม่ได้นะคะ รุ่นกดปุ่มไม่ได้ต้องเป็นรุ่นแบบที่มันรื่นปรื๊ดรื่นปรื๊ดนะคะ ถึงจะได้นะคะ ตัวนี้นะคะใช้ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับหนังสือค่ะ รับมาเสร็จปุ๊บ ออกเลขจากในระบบเลย เราไม่มีทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทะเบียนมันลอยอยู่บนอากาศค่ะอ่ารับมาเสร็จปุ๊บ ออกเลข ออกเลขเสร็จปุ๊บ พี ดี เอฟ เอกสารสแกนเข้ามาแล้วก็ส่งต่อไปให้แต่ละกองงานดำเนินการเลยนะคะ แต่ละกองทำอะไรก็รับหนังสืออีกครั้งหนึ่งเข้ากอง รับหนังสือเสร็จแล้วก็เกษียณหนังสือค่ะ การเกษียณหนังสือผ่านแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีเกษียณมือนะคะ เป็นการเกษียณจากโทรศัพท์มือถือเลยค่ะตะกี้อุตส่าห์กำลังจะนั่งเกษียณหนังสืออยู่นะคะ ใช้จากมือถือได้เลย แท็บเล็ตได้ พี ซี ได้ ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเลขคำสั่งเลขหนังสือราชการภายนอกภายในบันทึก ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้หมดเลย และระบบตัวนี้รันบนอินเทอร์เน็ต
จากนั้นท่านนายกธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ ได้กล่าวต้อนรับ แล้วพูดคุยถึงการพัฒนาองค์กร และแรงจูงใจในการเปลี่ยนองค์กรแบบเก่าๆ สู่องค์กรแบบ Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ
ท่านนายกสมศักดิ์ครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมทวน กาญจนบุรีครับ แล้วก็ท่านท่านรองนายก ท่านประธานสภา ท่านสมาชิกสภา ท่านปลัดราชการ นะครับ ของ เทศบาล นะครับ พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาไกลนะท่านนายก <laughs> ทั้งคืนนะครับเนาะ ก็มาดูงานนะครับ ที่นี่เราก็ยินดีครับ เรา เป็นองค์กรท้องถิ่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ การมาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาดูนั่นดูนี่นะครับ เพื่อเกิดแนวคิดนะครับ ที่จะไปสู่กระบวนการการพัฒนา แต่ละท้องถิ่นนะครับ บริบทท้องถิ่นที่มันแตกต่างกัน
จากนั้นท่านนายกสมศักดิ์ พนมชัยสว่าง ได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมในแนวคิดและแนวทางการปรับตัวในการพัฒนาองค์กรของเทศบาลเมืองแม่เหียะ ก่อนที่จะเดินศึกษาและรับชมระบบในจุดต่างๆ
ก็ ขอสวัสดีท่านนายกธนวัฒน์
ของเทศบาลเมืองแม่เหียะ
ยอดใจนะฮะนายกเทศมนตรี เมืองแม่เหียะนะครับ ทุกนาทีมาอยู่ตรงนี้มีค่านะมีค่ามีค่าทั้งหมดเลยเดี๋ยวท่านจะต้องเดินไปตามห้องต่างๆนะไปดูการทำงานและมีห้องที่ออกข่าวออก ติ๊กต็อก อะไรแกรู้สึกว่าดีมากเลยนะท่านไปนี่จะงงหมดเลยนะผมเคยเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วนะก็ท่านปลัดรองปลัดอังคณาก็ได้อธิบายก็ฟังดูแล้วก็ สนใจนะก็เลยเชิญทาง เจ้าที่เทศบาลมาทั้งหมดเลย มามาเรียนรู้ก่อนให้มาดูก่อนนะเพราะทุกคนเนี่ย ข้อมูลเนี่ยไม่ไม่มียังไม่หมดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะท่าน นายกธนวัฒน์นะฮะที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะให้ทางเทศบาลได้มาศึกษาดูงานตรงนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอกล่าวสั้นๆนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันทุกที่เลยนะครับครับขอบคุณมากครับ
หลังออกจากห้องประชุม คุณอังคณา ปริยศิริ รองปลัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ได้พาเข้าชมห้องผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ และอนุญาตให้ทดลองใช้ระบบที่ทางเทศบาลเมืองแม่เหียะใช้ในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปรับชมท่านนายกสมศักดิ์พนมชัยสว่าง และท่านรองนิมิตสัตยากุล ทดสอบระบบเพื่อออกสื่อประชาสัมพันธ์ของเทศบาลเมืองแม่เหียะ
สวัสดีครับกับผมนายสมศักดิ์พนมชัยสว่างนายกเทศมนตรีตำบลพนมทวน
ครับ
นะครับก็ได้พาทีมคณะของเทศบาลตำบลพนมทวนได้มาศึกษาดูงาน ที่เทศบาลเมืองแม่เหียะนะฮะโดยการนำของท่านนายกธนวัฒน์ ยอดใจนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะฮะก็เป็นเรื่องใหม่นะฮะเลยพาทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกกองเลยได้มาศึกษา ดูงานเพื่อเราจะได้ไปปรับเปลี่ยนนะให้ทันสมัยให้เป็น Smart City แบบเทศบาลเมืองแม่เหียะขอเชิญท่านรองนิมิตสัจกุลครับ
ครับสวัสดีครับผม เอ่อนิมิตสัตยากุลนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลพนมทวนนะครับ หรือที่หลายๆคนรู้จักในนามรองตุ๊กนะครับ วันนี้นะครับก็มากับคณะของท่านนายกสมศักดิ์พนมชัยสว่างได้มาดูงานที่เทศบาลเมืองแม่เฮียะ โดยเฉพาะที่นี่นะครับ เอ่อมีชื่อเสียงเรื่อง Smart City นะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ท่านนายกท่านนายกเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ เคยมาครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับครั้งแรกของผมก็มีความรู้สึกประทับใจนะครับ ของเทศบาลเมืองแม่เฮียที่ เขาทำเรื่อง Smart City เนี่ยโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะสามารถมามามา support ในอนาคตได้
ครับ ครับ
เขาทำเนื่องจากว่านั่นคือการแก้ปัญหาแบบเชิงรุกของของคณะผู้บริหารแล้วก็ข้าราชการที่นี่นะครับ เขาทำ เอ่อข้อมูลต่างๆเนี่ยลงไปในในในระบบของซอฟต์แวร์ ระบบโปรแกรม
ครับ
โดยที่มารองรับ Smart City ในอนาคตได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องต้องต้องขอ
ก็ต้องขอชื่นชมท่านนายกธนวัฒน์นะฮะที่ท่านมี
ชื่นชม
วิสัยทัศน์ ที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็การทำงานนี่เจ้าที่จะทำได้คล่องตัวมากเลยนะ การค้นหา ต้องการเอกสารต่างๆเนี่ยสมมุติว่าผ่านมาแล้วถึงสามปีห้าปีเนี่ยภายในหนึ่งนาทีก็ค้นได้เลยนะถ้าเป็นแบบเก่านี่บางครั้งก็หลายวันนะหรือบางทีก็หายไปเลยนะครับ
ท่านนายกอีก
อันนี้ผมดูแล้วดีมาก
อีกหนึ่งเรื่องนะท่านนายกครับก็คือความต้องการแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืมครับ ครับ
เรียกว่าตอบสนองความต้องการและความเดือดร้อนของประชาได้รวดเร็ว
ได้รวดเร็ว รวดเร็วทันใจ
ซึ่งตรงนี้นะครับผมว่าเราในฐานะของผู้บริหารเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านนายกสมศักดิ์พลสว่างที่พาคณะของพวกเราแล้วก็พี่น้องประชาชนรวมถึงพนักงานมาดูวันนี้
นะฮะ ครับ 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 ครับ
น่าที่จะเอาเป็นแบบอย่างของเทศบาลตำบลพนมทวนที่เราจะ
ก็
นำไปใช้ในเขตพนมทวนของเราในอนาคตแน่นอน
ทางจังหวัดกาญนี่เราต้องนำร่องก่อนนะแล้วก็ให้เทศบาลให้อบตที่อื่นมาศึกษาดูงานที่เรานะเพราะเราจะต้องเรียนรู้จากที่เทศบาลแม่เหียะ เอาไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็จะซื้อโดรนด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็จะให้เจ้าที่ของเรามาศึกษาเรื่องโดรนว่าโดรนยี่ห้อไหนดีนะฮะเอาไปแล้วก็ไปทำให้มีประสิทธิภาพเพราะว่า เหตุการณ์บ้านเมืองนี่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะเพราะพื้นที่ในเขตเทศบาลเนี่ย พูดถึงว่าถ้าเกิดปีนี้กับปีหน้านี่ก็ต่างกันแล้วมีบ้านเกิดขึ้นหลายหลังพื้นที่บางแห่งก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่า บางทีจะปลูกพืชอะไรสมมติปลูกกล้วยสักร้อยต้น มาลอกเทศบาลพอเทศบาลไทยแล้วมีสักสิบต้นอย่างเงี้ยพอโดนนี่จะมองรู้เลยว่า ตรงไหนมีอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
พูดง่ายๆว่าเขาคิดเอาไว้แล้ว
ครับ
เราก็ไม่ต้องคิด ไอ้ที่เขาคิดมาแล้วเราต่อยอดก็แล้วกัน
คือ เรา ใช่
อย่าใช้คำว่า copy แล้วกันขอนำไปใช้ท่านนายกครับ
นำไปใช้นะฮะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้พาเข้าชมในส่วนของศูนย์ ซี ซี ที วี Camera หรือศูนย์กล้องวงจรปิด ที่จะมองเห็นพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดของเทศบาลเมืองแม่เหียะ เพื่อคอยดูแลความปลอดภัยต่างๆ ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้พาเข้าชมในส่วนของการรับเรื่องร้องทุกข์และแจ้งคำร้องต่างๆ ของพี่น้องประชาชน และพาเข้าชมในส่วนของงานแผนที่ภาษี โดยมีการพัฒนาเอา Google Maps เข้ามาใช้ในระบบ เพื่อต้องการเห็นภาพถ่ายทางอากาศแบบ สาม ดี หลังจากได้ศึกษาดูงานเรียบร้อย ท่านนายกสมศักดิ์พนมชัยสว่าง ได้มอบของที่ระลึกให้กับทางเทศบาลเมืองแม่เหียะ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้ให้ศึกษาดูงานระบบ Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ